สวัสดีครับ ผมเจ้าวาซาบินะครับ เดี๋ยวนี้พามาปาดบ่าวาล์วนะครับ ด้วยมีด3มุมนะครับนี่มีด3มุม ตัวจำหน่ายตัวที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับ แล้วก็ใช้อยู่นะครับใน ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ก็รับประกันความคมความแข็งนะครับ แล้วก็ปาดแม่นยำแน่นอนนะครับ ข้อดีของมีด3มุมคือยังไงนะครับ ก็มันจะมี จะพูดเกริ่นไปให้ฟังก่อนนะครับ ค่อยจะปาดให้ดู มีด3มุมของผมจะมีมุมอะไรบ้างนะครับ มุมแรกเลย ด้านบน ปึ๊บ นะ มุมด้านบนเลยยอดแรกนะครับนี่ยอดแรกมุมตรงนี้นะครับนี่ ก็คือเป็นมุม15องศานะครับ นี่ ก็คือจะเป็นมุมของมีดตัวนี้นะครับ นี่คือมีด15องศานะครับ มุมของมีดตัวนี้ มุมที่1แล้วก็ ขยับลงมาจาก ตัวบนนะครับ ก็จะเป็นมีด45องศาคือตัวนี้นะนี่มีด45ก็คือ เก็บหน้าสัมผัสเก็บหน้ารับกับหน้าใบวาล์วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มุมสุดท้ายด้านล่างนะครับ เป็นมุม60องศานะครับ นี่เป็นมุม60องศา ก็อยู่ในมีดเล่มเดียวเลยนะครับ อยู่ในมีดเล่มเดียวก็คือเล่มเดียวจบนะครับ ไม่ต้องไปใช้หลายเล่มนะครับ ก็คือเล่มนี้เล่มเดียว มีตั้ง3มุมนะครับ อีกตัวหนึ่งกำลังทดลองอยู่นะครับ เป็น4มุมนะครับ เป็น4มุม มี4มุม4มิติ ก็จะมีเก็บขอบมิเนียมด้านบนด้วยหน้าด้านข้างด้วยด้านข้างของเนื้อบานะครับ มา เดี๋ยวมาปาดให้ดูกันนะครับ ว่า พอปาดมาแล้วเนื้องานมันจะเป็นยังไงนะครับ อีก3มุมนะครับ ปึ๊บ ตั้งมีดด้วยไมโครนะครับ ปาดเครื่อง เดี๋ยวหมุนจะใช้ดูปาดรอบจะใช้ดูก่อนนะครับ นี่จะได้เห็นชัดๆนะครับ เวลาเนื้องานมันกินนะครับ เห็นไหมเสียงกินนิ่มไหมครับ เพราะว่ามีดเรามันคมนะครับ มีดเรามันคม ไม่ได้อวยของตัวเองนะครับ แต่มีดเราคมจริงนะครับ เรื่องความคมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ไมโครตั้งพอดีไมโครอยู่ไกลนะครับ เดี๋ยวขอขยับมีดนิดนึงนะครับ นี่ครับ เสียงกินนิ่มๆเลยนะครับ เสียงกินนิ่มๆ นี่เราดูแค่ว่าหน้า45หน้า15หน้า45หน้า60นะครับ ดู ด้วยสายตานะครับ มันโดนหมดนะครับ โดนทั่วทุกมุม มันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือโดนทั่วทุกมุมแล้วนะครับ โดนทั่วทุกมุมแล้วนะครับ โดนทั่วทุกมุมแล้วนะครับอันนี้คือโดนทั่วทุกมุมแล้วนะครับ เรามาดูเดี๋ยวเป่าลมหมอให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็จะจบในเล่มเดียวเลยนะครับนี่ เห็นไหม เดี๋ยวมาดูเนื้องานใกล้ๆกันนะครับ ปึ๊บเห็นนะ เนื้องานจะใสเนียนไปเลยนะครับเห็นไหมจะมีมุมบนนะครับมุมบนที่เป็น15องศาแล้วก็มุมกลาง45องศาระยะเท่าของเดิม standard โรงงานฝาเดิมเบิกมาเลยนะครับ45ที่ผมปรับให้แล้วก็มุม60องศาด้านล่างนะครับเห็นไหมนี่ นะครับนี่ จบในเล่มเดียวเลยนะครับเห็นไหม นี่ดูเนื้องานที่ปาดออกมานะครับ นี่เนียน เนียนนะครับเนียนเลยนะครับเนียน จบในเล่มเดียวเลยนะครับ เนียนเลยนะครับ มันก็จะได้ความไวอะครับไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนมีดนะครับนั่นก็คือ มีด3มิติ3มุมนะครับก็จะจบในเล่มเดียวก็สะดวกสบายรวดเร็วนะครับรวดเร็ว นะครับไม่เสียเวลาเรานะครับไม่เสียเวลาเรานะ ก็ประมาณนี้นะครับปาดบ่า3มุมก็มาปาดให้ดูนะครับ ถ้าใครไม่มีไมโครตั้งแล้วก็ปาดเผินๆไปแล้วก็ใช้เนี่ยครับ เวอร์เนียนะครับใช้เวอร์เนียเนี่ย ถางดูนะครับเวอร์เนียถางดูแล้วก็ไปเทียบกับหน้าสัมผัสของใบวาล์วดูนะครับ หน้าสัมผัสของใบวาล์วแค่นั้นเองนะครับมันก็จะรู้แล้วนะครับว่าระยะควรอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คลิปนี้ฝากท่านี้ชอบฝากกดไลค์กดติดตามแชร์ผมด้วยคลิปหน้าไปทำอะไรก็รอติดตามชมนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนผมจ้าววาซาบิสวัสดีครับ